เมนูแรกของเรานะครับสามารถรับประทานเป็นของหวานก็ได้เป็นอาหารเช้าก็ได้เป็นของว่างก็ได้เป็นลูกผสมครับระหว่างวัฟเฟิลแล้วก็เฟรนช์โทสต์ผมจะทำเมนูที่มีชื่อว่าวัฟเฟิล orange เฟรนช์โทสต์ครับ เอาละวัฟเฟิลยังไงนะครับวัฟเฟิลเพราะว่าเราต้องใช้เครื่องทำวัฟเฟิลครับซึ่งปฏิเสธไม่ได้ว่าบ้านของคุณผู้ชมก็มีกับเขาอยู่เหมือนกันเครื่องหนึ่งนะครับส่วนจะเป็นเฟรนช์โทสต์ยังไงใช่ไหมครับเราต้องใช้ขนมปังครับซึ่งขนมปังในวันนี้ที่ผมเลือกใช้เนี่ยนะฮะเพิ่มความพิเศษครับให้กับคนในครอบครัวของเราผมใช้ขนมปัง 12 grain นะครับนั่นหมายความว่าเขามีส่วนประกอบของธัญพืชอยู่ถึง 12 ชนิดครับธัญพืชเหล่านี้เป็นธัญพืชที่ import โดยตรงมาจากสหรัฐอเมริกานะครับไม่ว่าจะเป็น flaxseed เป็นข้าวโพดเป็นบาเล่เป็นข้าวนะครับซึ่งธัญพืชต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับที่ผมพูดมาต้องบอกว่าอย่างนี้ครับข้อดีของเขาก็คือว่าเวลาที่เรารับประทานเป็นประจำแล้วเนี่ยนะครับเขาทำให้เราอิ่มท้องให้พลังงานไม่สูงมากนะครับแต่จะรู้สึกว่าอิ่มนานครับและระบบการย่อยของเราก็จะดีมากขึ้นด้วยครับก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะ มาทาแยมข้างในก่อนนะครับวันนี้ผมเลือกเป็นมามาเลดครับเราจะทาด้านในนะครับผม เราทาแล้วเราก็ประกบไว้อย่างนี้ครับ เครื่องทำวัฟเฟิลก็อุ่นให้ร้อนนะครับ เขาจะเป็นเฟรนช์โทสต์ได้เนี่ยนะครับเราจะต้องเอาขนมปังไปชุบในตัวคัสตาร์ดครับไข่ไก่2ฟอง ถ้าบางคนต้องการให้ ตัววัฟเฟิลของเราออกมาเนียบๆนะครับเราก็สามารถตัดขอบได้นะฮะ ใส่ไข่ไก่ลงไปแล้วเราตามด้วยน้ำตาลทรายครับตีให้เข้ากันดีก่อนครับ เข้ากันดีแล้วนะครับผมถึงจะใส่แป้งลงไปครับ เราตีแป้งให้แตกกระจายดีนะครับ ตัวไส้ของเราเป็นแยมผิวส้มนะครับ เราสามารถเพิ่มความหอมให้กับตัวคัสตาร์ดให้มีกลิ่นส้มเราจะขูดผิวส้มลงไปก็ได้นะครับแต่วันนี้ ผมไม่มีส้มง่ายๆเลยใช้ Orange Extract นะครับ Orange Extract เนี่ยก็คือเขาจะสกัดตัวกลิ่นหอมของส้มน้ำมันของส้มเนี่ยนะครับออกมาจากตัวผิวนะครับซึ่งอันนี้มาจากธรรมชาติ 100% ใส่ลงไปประมาณ1ช้อนชาครับผม ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย เกลือเนี่ยไม่ได้เพิ่มความเค็มอย่างเดียวนะครับเขาชูรสชาติของทุกอย่างเสร็จแล้ว ตีต่อตามด้วยนมครับ เนยละลายครับผม ถ้าคุณผู้ชมอยากง่ายๆนะครับก็ชุบลงไปได้เลยแต่ถ้าเกิดเราต้องการให้คัสตาร์ดของเราเนียนนะฮะผมแนะนำว่ากรองนิดนึงก็ได้ครับ เอาละ ถ้าคุณผู้ชมชอบแบบ rustic ดิบๆนะครับเอาชุบลงไปได้เลยทั้งชิ้นแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยากให้เขาดูแบบ เนียบๆกริบๆหน่อยนะครับเราหั่นขอบออกได้ครับ หั่นขอบออกนิดเดียวครับเนี่ยฮะ หลังจากนั้นนำไปแช่ในคัสตาร์ดครับเนื่องจากว่าขนมปังของเราไม่ได้หนามากนะครับเราแช่ด้านหนึ่งประมาณแค่15วินาทีก็ใช้ได้แล้วครับ เครื่องทำวาฟเฟิลนะครับเวลาที่เราซื้อมาแบบที่เขาเป็น non-stick เราไม่ต้องไปทาน้ำมันหรืออะไรแล้วนะครับเขาไม่ติดครับผม วางลงไปนะฮะ ผมวางเฉียงๆนิดนึง มาถึงขั้นตอนนี้คุณผู้ชมก็คิดออกแล้วนะครับทำไมเขาถึงชื่อ Waffle Orange French Toast นะครับเนี่ยฮะเราเฟรนช์โทสต์ไปย่างในเครื่อง สำหรับผมนะครับเสิร์ฟง่ายๆโรยน้ำตาลไอซิ่งครับ เท่านี้ก็พิเศษแล้วครับผมและนี่ก็คือ Waffle Orange French Toast ครับ ไม่ว่าคุณจะรักการทำอาหารในรูปแบบไหนนะครับแฟนๆ YouTube ไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงง่ายนิดเดียวครับกดปุ่ม subscribe เลยครับ